ประเด็นต่อมานะครับไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างหลังจากวันก่อนฮามาสแต่งตั้งแม่ทัพคนใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
อิสราเอลก็ทันทีเลยเหมือนกันบอกว่าตั้งได้ ก็สังหารได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูรายละเอียดครับ
ค่ะ สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ ทางสำนักข่าวต่างประเทศค่ะ รายงานจากกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะคะ ว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ผู้นำอิสราเอลค่ะ กล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าอิสราเอลมีความมุ่งมั่นที่จะป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามภายนอกทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ขณะที่พลโทเฮอร์ซีฮาเลวี ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมอิสราเอลกล่าวเสริมว่าฝ่ายความมั่นคงและข่าวกรองยังคงเฝ้าติดตามหาเบาะแสนายยายาซินวา ผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองคนใหม่ของกลุ่มฮามาสและจะจัดการอีกฝ่ายให้ได้ ทั้งนี้ซินวาเป็นผู้นำกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ และก็ไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน นับตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาปะทุเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ด้านผู้สันทัดกรณีหลายคนให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าตราบใดที่การเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซาเป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยที่นายอิสมาอิลฮานิเย ผู้นำสูงสุดคนก่อนหน้ายังคงมีชีวิตอยู่ การเจรจาในยุคของซินวาก็อาจจะยิ่งลำบากมากกว่า เนื่องจากซินวามีจุดยืนที่แข็งกร้าวกว่าฮานิเยมาก ขณะที่นายแอนโทเนียบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ กล่าวถึงการที่อิหร่านเตรียมโจมตีตอบโต้อิสราเอลจากการเสียชีวิตของฮานิเยว่า รัฐบาลวอชิงตันยังคงพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้บรรยากาศในภูมิภาคลุกลามบานปลาย ทั้งนี้นะคะ บลิงเคนเน้นย้ำว่าสหรัฐยึดมั่นกับนโยบายด้านความมั่นคงในการปกป้องอิสราเอล แต่ขณะเดียวกันทุกฝ่ายในภูมิภาคตะวันออกกลางต้องเข้าใจตรงกันว่า หากยังคงมีการโจมตีทางทหารเกิดขึ้นครั้งต่อไป มีแต่จะยิ่งทำให้ความขัดแย้งยืดเยื้อไม่ปลอดภัย และปราศจากเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สหรัฐกำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อคลี่คลายความขัดแย้ง ด้วยวิธีการเจรจาทางการทูต ผ่านการหารือกับพันธมิตร เพื่อส่งสารไปถึงอิหร่าน และรัฐบาลวอชิงตันติดต่อโดยตรงกับอิสราเอลในเวลาเดียวกัน
อืม